ของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ยังผูกติดอยู่กับสถานการณ์ทางด้านการเมืองนะคะ เมื่อวานนี้จะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายเนี่ยตลาดดีดตัวขึ้นไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ในที่สุดปิดบวกไป หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นอานิสงส์จากเรื่องของข่าวเรื่องการที่นายสุเทพเนี่ยกล่าวว่าอาจจะมีการเจรจานะคะ หากนายกรัฐมนตรีเนี่ยยอมออกมาเจรจาตัวต่อตัวออกอากาศนะคะ ซึ่งตรงนั้นก็อาจจะส่งผลในเชิง sentiment การลงทุนว่าจะเริ่มต้นมีการเจรจาเกิดขึ้นนะคะ ตลาดมีการดีดตัวขึ้นไปตอบรับข่าวค่อนข้างจะแรงแล้วก็เร็วนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าประเด็นทางด้านการเมืองเป็นอะไรที่ดูค่อนข้างซับซ้อนนะคะ เราก็ยังคงมองว่าโอกาสความสำเร็จในการเจรจาเนี่ยมันก็อาจจะยังมีค่อนข้างน้อยนะคะ ถ้าหาก มองจากสถานการณ์ในอดีตที่เคยมีเหตุเรื่องของความขัดแย้งระหว่างคน กลุ่มเสื้อเหลืองและก็เสื้อแดงนะคะ ที่มีการเจรจากันออกทีวีกันในครั้งก่อนนะคะ ก็จะเห็นว่าความสำเร็จเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปได้น้อยนะคะ ออมองว่าตอนยังเป็น factor ที่เป็นปัจจัยในเชิงบวกเพียงระยะสั้นนะคะ ตามข่าวที่อาจจะมีดูมีความหวังมากขึ้นนะคะ แต่ว่าการดำเนินการจนแล้วเสร็จ หรือว่าจะนำไปสู่ความสำเร็จเนี่ยมองว่า คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วตอนนี้ยังถือว่ามองโอกาสค่อนข้างน้อยอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นประเด็นทางด้านการเมืองเนี่ย คงต้องตามความคืบหน้าต่อไปอย่างใกล้ชิดในหลายประเด็นนะคะ ส่วน factor จากภายนอกเนี่ยต้องบอกว่าสหรัฐอเมริกาเองก็มีการดีดตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะ เมื่อวานนี้หลังจาก การ testify ของประธานเฟดนะคะ นางเยเลนก็ คงยังคงยืนยันต่อเรื่องของการเดินหน้าปรับลดตัวมาตรการ คิว อี ต่อไปนะคะ แต่ว่า ก็มีการทิ้งท้ายในเรื่องของอาจจะมีการพิจารณาเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆในการปรับลดหรือว่าแผนในการปรับลดนะคะ คงต้องขึ้นอยู่กับภาพโดยรวมทางเศรษฐกิจนะคะ ต้องไปประเมินว่าผลกระทบจากสภาวะอากาศที่ดูย่ำแย่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยส่งผลกระทบเชิงลบต่อเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเป็นเพียงในระยะสั้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของอัตราการว่างงานนะคะที่ลดลงมาค่อนข้างรวดเร็วใกล้ target ที่เฟดเคยตั้งเอาไว้นะคะ ก็คือที่ประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดของเดือนมกราคมก็อยู่ที่ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนั้นก็อาจจะเป็น factor ที่ต้องเข้ามาพิจารณาในรายละเอียดนะคะว่า ตัวภาวะหรือว่าภาคของตลาดแรงงานเองที่ดูฟื้นตัวขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยได้สะท้อนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจได้อย่างแข็งแกร่งจริงแล้วหรือไม่นะคะ ก็อาจจะไป จับตาดูหรือว่าพิจารณาดูกันในรายละเอียดและอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขตรงนี้อยู่บางส่วนนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็มองว่าด้วยมุมมองของทางนางเยเลนเองเนี่ยเราถือว่าค่อนข้างจะ มีความ aggressive น้อยนะคะหรือว่าอยู่ทางสายพิราบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็มองไม่เห็นว่าจะมีการเร่งตัวขึ้นของการถอนตัวมาตรการ คิว อี มากนักนะคะก็มองว่ายังคง เป็นไปได้ตามแผนเดิมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นบวกต่อตลาดอยู่แล้วนะคะเพราะว่า ตลาดหุ้นสหรัฐในช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างตอบสนองต่อเรื่องของมาตรการ คิว อี อย่างมีเหตุมีผลมากขึ้นนะคะคือในเดิมในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือ ค่อนข้างที่จะเป็น negative ถ้าถ้าจะมีเรื่องของการถอนมาตรการ คิว อี นะคะแต่ในระยะหลังเนี่ยเริ่มตอบตอบสนองในเชิงบวกต่อมุมมองในเชิงบวกที่มีต่อภาพโดยรวมทางเศรษฐกิจมากขึ้นซึ่งก็ดูสมเหตุสมผลนะคะตรงนั้นก็ถือว่าเป็นพัฒนาการทางตลาดที่ดูค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของ ฟันฟลอบ้างนะคะต่างชาติในช่วงนี้เราก็ต้องบอกว่าภาพโดยรวมยังถือว่ายังคงมีแรงซื้อสลับขายอยู่นะคะเอ่อเมื่อวานนี้กลับมาขายอีกครั้งหนึ่งอย่างต่อเนื่องนะคะในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะเชื่อว่านักลงทุนต่างชาติเองยังไม่ได้วางใจต่อภาพทางด้านเศรษฐกิจเอ่อต่อภาพทางด้านการเมืองของเรามากนักนะคะเพราะฉะนั้นก็เอ่ออาจจะต้องจับตาดูในส่วนของฟันฟลอนะคะ ในแง่ของเซตวันนี้เนี่ยเราก็มองว่าน่าจะมีโอกาสดีดตัวในระยะสั้นนะคะถ้า sentiment ในเชิงบวกทางด้านการเมืองยังคงมีต่อเนื่องแต่อย่างที่เรากล่าวไปในช่วงต้นเรามองว่าเป็นเพียงปัจจัยบวกในระยะสั้นนะคะเราก็มองว่าการดีดตัวขึ้นไปของตลาดเนี่ยถ้าขึ้นไปคงติดแนวต้านแรกที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ก่อนนะคะก็อยู่ที่ระดับ พี อี ประมาณ สิบห้า เท่านะคะซึ่งจากในอดีตเนี่ยค่อนข้างพบว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างจะมีแรงขายออกมาพอสมควรนะคะก็น่าระวังนะคะสำหรับจุดที่ดีดตัวขึ้นไปนะคะแล้วก็ถ้าสามารถเบรกได้ หนึ่งสามสามห้า เนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ หนึ่งสามห้าศูนย์ ก็ยังคงมีอยู่นะคะแต่ด้วยภาพการเมืองที่เรามองว่ายังไม่ค่อยนิ่งนะคะสถานการณ์ต่างๆนะคะก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในระหว่างทางเนี่ยเรายังเน้นลักษณะการทยอยขายทำกำไรออกไปนะคะสำหรับการลงทุนในระยะสั้นนะคะก็มองว่าความผันผวนของตลาดยังมีโอกาสจะเห็นค่อนข้างเยอะนะคะในแง่ของ การลงทุนในระยะยาวก็คงต้องรอซื้อนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะยังคงไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี ที ที จี ซี เอส วี ไอ Mac แล้วก็ Symphony ค่ะ ในส่วนของหุ้นเด่นมีประเด็นบ้างนะคะเมื่อวานแรงเหวี่ยงค่อนข้างเยอะนะคะหุ้นใหม่ที่เข้าไป เอ เจ ดี ที่เราให้ทดลองเข้าไปเทรดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะ fail นะคะเราตัดขาดทุนออกไปนะคะเพราะเปิดออกมาแรงแล้วก็อ่อนตัวลงไปนะคะก็ตัดขาดทุนออกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของ Mac นะคะ Mac Group นะคะดีดตัวขึ้นมาตามเราคาดนะคะ Take Profit ออกไปที่ สิบห้าจุดสอง นะคะ แคลคอมเมื่อวานดิ่งลงไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะก็ตัดขาดทุนออกไปนะคะที่ สองจุดเจ็ด นะคะแล้วก็ตัว Home Pro นะคะปรับตัวขึ้นมาตามที่เราคาดนะคะยังไม่แตะจุดทำกำไรยังคงถือต่อนะคะแต่เราขอปรับจุดตัดขาดทุนขึ้นนะคะตามที่ มันตัวราคาหุ้นปรับขึ้นไปตามที่เราคาดนะคะก็ ขยับจุดตัดขาดทุนจาก แปดจุดสี่ ขึ้นมาเป็น แปดจุดแปดห้า นะคะ ส่วนตัวอื่นถือต่อนะคะสำหรับตัวมินนะคะที่แนะนำไปเมื่อวานนะคะซิมโฟนีนะคะ ที วี ดี นะคะโฮมโปรที่ปรับจุดตัดขาดทุนนะคะ เอส วี ไอ นะคะแล้วก็ พี ที จี ซี ค่ะ ในส่วนของหุ้น เอส บี แอล บ้างนะคะที่เรานำเสนอ short sell ไปเมื่อวานนี้ตัว Workpoint นะคะก็ปรากฏว่าเข้า short ไม่ได้นะคะเราตั้งจุดเข้า short สูงไปนิดนึงนะคะก็ยังดีดตัวไม่ถึงราคาอ่อนตัวลงมาตามที่คาดนะคะจากข่าวในเชิงลบนะคะยัง short ไม่ได้นะคะในส่วนของ short sell การบินไทยที่แนะนำมาเมื่อหลายวันก่อนยังคงให้ถือรอทำกำไรนะคะที่ สิบสองบาทหกสิบ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ